Morning, lazy day in bed, music in my head, crazy music playing in the morning
พอไหมครับ
เกินพอด้วยนะ
light. Oh ho ho, it's magic,
พอไหมครับ เอาอีกชามไหมครับ
you know.
ร้อยห้าสิบ
Never believe it's not so. It's magic, you know.
บริการดี
มีนกเอี้ยง
บรรยากาศดี
เดินชมวิว
รสชาติดี
แล้วก็มีเป็ด
นี่เลยจ้า ก๋วยเตี๋ยวหัวเรือวังหินสุพรรณบุรี สุด เด็ดจริงดู นี่นะครับ เยอะมาก คนเยอะแน่นเต็มร้านเลยครับอาป้ามาพอดีครับ บริการเป็นกันเอง สุดหล่อครับเป็นเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้าน